เรื่องผีผี เรื่องอสรพิษดำ ประพันธ์โดย พูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe กดไลค์หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ 5 ตอนใกล้คืนเดือนดับ แม้ว่าจะหงุดหงิดหัวใจต่อคำพูดของสามีไปบ้าง นางอุไรทำเป็นลืมๆ เพราะรู้ว่าผู้ใหญ่บุญเลิศไม่ใช่คนเจ้าชู้ เขารักลูกรักเมีย เคยมีสาวแก่แม่ม่ายมาชายตาให้ แต่เขาไม่เคยสานความสัมพันธ์ และอีกทั้งยังไล่ตะเพิดผู้หญิงพวกนั้นให้ได้อาย จึงไม่มีใครกล้ามาให้ท่าอีก อ้าว ฉันก็ถามว่าอังคณามันหายไปไหน หรือว่าแต่งตัวยังไม่เสร็จ ผู้นำหมู่บ้านถามภรรยาอีกครั้ง หลังจากว่าเห็นเงียบไปชั่วขณะ อุไรไม่ตอบนอกจากพยักหน้า ซึ่งเป็นที่รู้กัน เสียงถอนใจเฮือกดังขึ้น นิ้วชี้ไปทางด้านขวา ขยับเคาะลงกับแคร่ด้วยความลืมตัว เมื่อนึกถึงอังคณาบุตรสาวเจ้าสำอาง มันจะแต่งหน้าทาปากไปทำไม อยู่บ้านแท้ๆ ไม่ได้ออกไปไหนสักหน่อย วันวันหนึ่ง เสียเวลาอยู่กับการโบ๊ะหน้าเป็นชั่วโมงเชียวนะ แทนที่จะเอาเวลามาทำอย่างอื่นให้เป็นประโยชน์ ผู้ใหญ่บุญเลิศบ่นไปตามเรื่อง แต่ไม่เคยว่ากล่าวตักเตือนลูกสาวแม้แต่ครั้งเดียว ผู้ใหญ่บุญเลิศรักลูกสาวมาก หากว่าเห็นอะไรไม่ค่อยถูกใจ อย่างดีก็แค่ขมวดคิ้วเท่านั้น อุไรจึงรู้นิสัยของสามีดี หากว่าตำหนิลูกสาวก็แค่ลับหลังเท่านั้น สำหรับอังคณาเป็นผู้หญิงคนเดียวในหมู่บ้านที่แต่งตัวทันสมัยที่สุด เพราะต้องเข้าออกระหว่างหมู่บ้านกับอำเภอ เธอไปอบรมเกี่ยวกับวิชาชีพ แล้วนำมาสอนให้แม่บ้านที่ว่างงาน แล้วเอาไปทำเป็นอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว สินค้าที่ผลิตขึ้นมา ส่วนใหญ่จะเป็นผลิตผลทางการเกษตร แล้วนำมาประยุกต์ดัดแปลง จนกลายเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ อังคณาจะเป็นตัวแทน แล้วนำออกไปขายให้กับกลุ่มผู้ซื้อ ด้วยเหตุนี้หญิงสาวจึงต้องแต่งตัวสวยตลอดเวลา ไม่รู้ว่าวันนี้อังคณาจะสอนพวกแม่บ้านทำอะไร เมื่อวานฉันเห็นพาเด็กๆไปตัดใบเตยมาตั้งกำเบลเลอร์ ถามก็ไม่บอกให้ไปดูที่โรงเรือนเอาเอง อุไรเปลี่ยนเรื่องสนทนาไม่ชอบเวลาผู้ใหญ่บุญเลิศตำหนิบุตรสาวในเรื่องการแต่งตัวที่ดูเวอร์เกินฐานะของสาวบ้านป่าเมืองเถื่อน ซึ่งก็ได้ผลเป็นที่พอใจเมื่อสามีหันไปมองโรงเรือนซึ่งอยู่ห่างจากตัวบ้านไปประมาณ100 เมตร สถานที่แห่งนี้ทุกคนร่วมมือร่วมใจช่วยกันสร้างเพื่อเป็นสถานที่ฝึกอาชีพให้แก่ผู้ที่สนใจแล้วนำเงินเข้ากระเป๋าได้พอสมควรในระหว่างนั้นก็เห็นแม่บ้านที่เคยเข้ามาฝึกอาชีพกับอังคณาได้พากันมานั่งที่ม้ายาวในมือของทุกคนเตรียมกระดาษและดินสอปากกามาด้วยสงสัยลูกเราได้อาชีพใหม่มาแล้วล่ะคงต้องไปถามดูซะแล้วไปเถอะแม่อุไรเผื่อว่าจะมีอะไรเด็ดๆมาทำกินกันผู้ใหญ่บุญเลิศชวนภรรยาไปที่โรงเรือนจนถึงชายคาก็ได้ยินเสียงรถดังมาแต่ไกลพร้อมๆกับรถปิกอัพคันหนึ่งได้โผล่เข้ามาแล้วเลี้ยวไปจอดใต้ต้นประดู่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาจนเกิดร่มเงาขยายเป็นวงกว้างพอที่จะอาศัยคลายร้อนได้ นั่นมันไอ้เจิดลูกเถ้าแก่ทรงนี่นามาทำไมจ้าพี่ผู้ใหญ่อุไรแปลกใจไม่น้อยที่เห็นบรรเจิดลูกชายพ่อค้าหน้าเลือดนอกจากจะรับซื้อผลิตผลทางการเกษตรในราคาต่ำแล้วเขายังออกเงินกู้แล้วคิดดอกเบี้ยแสนโหดแต่ก็ยังมีคนไปใช้บริการเพราะไม่มีกินผู้ใหญ่บุญเลิศจึงพยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือเขาต้องการให้ลูกบ้านรอดพ้นจากเงื้อมมือของนายทุนคนนี้โดยส่งอังคณาไปฝึกวิชาชีพแล้วนำมาถ่ายทอดให้กับผู้ที่สนใจเวลานี้จึงลดจำนวนเงินกู้ลงไปบ้างมากแล้วเพราะมีทางเลือกใหม่เพิ่มขึ้นทุกคนรู้ดีว่าเถ้าแก่สงไม่พอใจแต่ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอขย้ำผู้ที่สมสารไปขอความช่วยเหลือจากเขาไม่เพียงแต่เถ้าแก่สงจะเป็นที่รังเกียจแก่คนทั่วไปเท่านั้นแม้แต่บรรเจิดผู้เป็นลูกก็ไม่มีใครอยากที่จะเข้าใกล้ผู้ใหญ่บุญเลิศเช่นกันทำหน้าเหม็นเบื่อเมื่อเห็นลูกครึ่งมังกรจีนก้าวลงจากรถแล้วเดินสายอาดๆเข้ามาบรรเจิดผู้มีสรีระตลกกว่าคนอื่นๆส่วนบนจะยาวกว่าช่วงล่างประกอบกับรูปร่างค่อนข้างผอมแต่ชอบใส่เสื้อเชิ้ตรัดรูปและเน้นรัดตรงเอวเวลาเดินแต่ละครั้ง ลำตัวจึงยักย้ายส่ายโยกไปมาเหมือนกับอาการคลานของสัตว์บางอย่างไอ้ตัวเงินตัวทองมาแล้วผู้ใหญ่บุญเลิศมักจะเรียกบรรเจิดแบบนี้เสมออุไรถึงกับสะดุ้งเฮือกรีบสะกิดสีข้างสามีเบาๆเป็นเชิงห้ามกลัวผู้อื่นได้ยิน แล้วเอาไปบอกบรรเจิดอาจจะเกิดเรื่องขุ่นเคืองใจกันไปเปล่าๆพี่ผู้ใหญ่ทำไมเรียกมันอย่างนั้นล่ะก็จริงนี่นาเธอดูสิเอวมันยาวๆเวลาเดินสายเอวยืดยาดเหมือนตัวพันอย่างว่าไม่ผิดฉันไม่เรียกมันตรงๆว่าไอ้นั่นก็บุญแล้วนะอ้าวพี่ผู้ใหญ่ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุไม่เอาแล้วไม่พูดหรอกนะพี่ผู้หญิงอย่างอุไรมีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนเต็มตัวทั้งชีวิตทุ่มให้สามีและลูกจึงทำตัวเป็นหลังบ้านที่ดีต้อนรับขับสู้ทุกคนและไม่รังเกียจเดียดฉันว่ารวยหรือจนแม้แต่บรรเจิดผู้ชายเอวยาวแม้ว่าไม่ชอบหน้าแค่ไหนก็ทนฝืนยิ้มด้วยมารยาทที่ดีสวัสดีครับนะอุไร บรรเจิดยกมือไหว้มาแต่ไกลรวมทั้งอ้วนและหยองลูกน้องคู่ใจพร้อมใจพนมมือไหว้ราวกับดอกบัวตูมอุไรเกรเข้าไปหาแล้วถามด้วยใบหน้ายิ้มยิ้มมาทำอะไรกันแต่เช้าเลยจ๊ะ ผมรู้ว่าวันนี้อังคณาจะมาสอนให้พวกแม่บ้านทำอะไรบางอย่างผมก็อยากมาเรียนบ้างนะอุไรคงไม่ว่ากันนะครับรอยยิ้มเรียราดของลูกครึ่งมังกร แต่หน้าภูธรเต็มขั้นอุไรหันไปมองที่บ้านเห็นบุตรสาวในชุดเสื้อยืดสีส้มสะท้อนแสงกับกางเกงสี่ส่วนขาเดฟสีขาวกำลังลงบันได ด้วยมาดนางพญา และมีผู้ชายร่างกายแข็งแรง หิ้วถังบรรจุวัตถุดิบเดินตามหลังมาทันทีที่เห็นบรรเจิดกับลูกน้องยืนข้างมารดาหญิงคนสวยขมวดคิ้วที่กันจนเป็นเส้นเรียวเล็กเธอขมวดคิ้วเข้าหากันอย่างไม่พอใจแต่ก็ยังคงเดินเชิดหน้ามาที่โรงเรือนผ่านบุคคลที่น่ารังเกียจโดยไม่ยอมหันมามอง อุไรรู้สึกเห็นใจบรรเจิดไม่น้อยที่ตามจีบลูกสาวของนางแต่ไม่ได้รับความสนใจแม้แต่นิดเดียว น้าจะว่าอะไรเล่าพ่อเจิดไปนั่งกับพวกนั้นเถอะนะน้าเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าวันนี้อังคณาจะสอนอะไรพวกแม่บ้านไปกันเถอะจ้าเองด้วยอ้วนหยองครับน้าอุไรสามหนุ่มรับคำโดยพร้อมเพรียงกันและพากันไปนั่งที่ม้ายาวด้านในโรงเรือนบรรเจิดเลือกแถวหน้าโดยไม่สนใจต่อการฝึกอาชีพสายตาของเขามองไปที่ใบหน้าของอังคณาตลอดเวลาผู้ใหญ่บุญเลิศเริ่มไม่พอใจจึงเขม้นตาเขียวใส่แต่ไอ้หนุ่มหน้าภูธรไม่ใส่ใจยังคงมองแล้วทำตาปลอยอยู่เช่นเดิมอังคณาอ่อนใจจึงตัดปัญหาด้วยการสาธิตการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากหมูเมื่อวานฉันเข้าไปในอำเภอเจ้าหน้าที่ได้พาไปฝึกการทำแคบหมูไร้มันฉันเห็นว่าหมู่บ้านของเราเลี้ยงหมูไว้หลายครอบครัวแล้วเอาเนื้อมันมาขายส่วนมากก็นำมาเจียวถ้าเราเอาบางส่วนมาทำเป็นแคบหมูไร้มันฉันว่าเข้าท่าดีนะในตัวอำเภอเขาทำขายราคาแพงด้วยนะจ๊ะ อังคณาหยิบเอาส่วนของหนังหมูขึ้นมาจากกาละมัง ให้ทุกคนดูบรรเจิดจึงถือโอกาสเดินเข้าไปใกล้ๆจนเกือบชิดติดกับตัวสาวเจ้าผู้ใหญ่บุญเลิศเห็นดังนั้นสุดจะทนไหวปรีเข้าไปยืนแทรกแล้วกั้นกลางระหว่างลูกสาวกับผู้ชายจอมเจ้าชู้น้าผู้ใหญ่จะเรียนทำแคบหมูด้วยเหรอครับบรรเจิดกระซิบเบาๆให้ได้ยินแค่เพียงสองคนจึงเห็นตาเขียวเรื่อเรืองจากบิดาของสาวงาม ที่จ้องเขาอย่างเอาเป็นเอาตายแล้วเองล่ะมีเงินตั้งมากมายก่ายกองยังอยากจะทำแคบหมูเอาไว้กินอีกหรือไงข้าว่าซื้อเอาน่าจะสะดวกกว่านะผู้ใหญ่บุญเลิศแสดงอาการกันท่าเต็มที่บรรเจิดรู้ดีว่าถ้าขืนเข้าใกล้กับอังคณาให้มากกว่านี้ผู้ใหญ่บุญเลิศอาจจะเหม็นขี้หน้าเขาและหาทางเล่นงานจนเข้ามาในหมู่บ้านดงไพรไม่ได้อีกแล้วเขาจึงล่าถอยกลับไปนั่งที่เดิมแล้วจ้องริมฝีปากอวบอิ่มที่ยังคงสาธยายอยู่ตลอดเวลาแคบหมูไร้มันที่จะสอนในวันนี้มีสองสูตรแล้วแต่ว่าใครจะชอบสูตรไหนสูตรแรกใส่ใบเตยลงไปด้วยเป็นการป้องกันการเหม็นหืนแล้วก็มีกลิ่นที่หอมบรรเจิดเฝ้ามองอังคณาสาธิตการทำแคบหมูไร้มันอยู่ตลอดเวลากระทั่งถึงเวลาทอดแล้วชิมกันทุกคนมองด้วยความสนใจเราจะต้องตักแคบหมูที่ทอดจนพองเหลือง แล้วก็กรอบขึ้นมาพักเอาไว้ในตะแกรงให้สะเด็ดน้ำมันรอให้เย็นแล้วถึงกินจากนั้นนำมาบรรจุถุงถ้ามัดดีๆนะแคบหมูจะคงความกรอบเอาไว้ได้เป็นเดือนเลยนะพี่ขอถามหน่อยเถอะจ้าอังคณาจ๋าบรรเจิดนั่งอยู่กับที่ไม่ได้เขาลุกขึ้นมากระแสะข้างๆกับสาวงามดั้งโด่งที่ไม่แยแสต่อสายตาเขียวเข้มจากผู้ใหญ่บุญเลิศที่จ้องมองราวกับจะกินเลือดกินเนื้อที่บังอาจเกาะแกะลูกสาวของเขาสงสัยอะไรก็ถามมาเถอะจ้าฉันไม่มีเวลามากนักหรอกนะก็สงสัยว่าทำไมจะต้องรอให้เย็นถึงจะต้องกินละจ๊ะทำไมไม่กินขณะที่ตักขึ้นมาตอนที่พี่เรียนหนังสือครูเขาบอกว่าถ้าจะให้กินอาหารอร่อยและปลอดภัยจากเชื้อโรคจะต้องกินในขณะที่สุกใหม่ๆไม่ใช่หรือจ๊ะบรรเจิดแสดงความอวดรู้ให้ทุกคนได้เห็นว่าตัวเองไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนกล่าวหาว่าโง่แต่อวดฉลาดอังคณาลอบยิ้มรู้วิธีที่จะเล่นงานยอดนักตื้อให้ได้รับความอับอายตามใจสิอยากกินแบบสะอาดถูกหลักอนามัยเหรอได้สินี่ไงทอดใหม่ๆหนังพองกรอบเหลืองน่ากินเชียวนะพี่เจิดยาเสียงลูกน้องห้ามแต่ช้าไปแล้วบรรเจิดคว้าชิ้นแคบหมู ที่กำลังร้อนๆโยนเข้าปากตัวเองโดยเร็ว ทันทีที่สัมผัสกับลิ้น ชายหนุ่มร้องจากเพราะความร้อนที่อบอวลอยู่ภายใน พร้อมทั้งตวัดลิ้นออกมา เขาคายแคบหมูชิ้นนั้นออกอย่างรวดเร็ว โอ้ย ร้อน ร้อน ลิ้นข้าพังหมดแล้ว <laughs> เสียงชาวบ้านหัวเราะชอบใจต่อท่าทางแปลกๆของบรรเจิด ขณะนี้เขาอับอายจนแทบจะแทรกแผ่นดินหนีไป จึงชวนลูกน้องกลับบ้านทันที เฮ้ยพวกเองกลับบ้านกันเถอะวะ อยู่ไม่ได้แล้ว ข้าคงจะต้องหาปี๊บมาคุมหัวสักใบ อายจังเลย บรรเจิดสุดจะทน ฝืนความอายอีกต่อไป เขาลากแขนลูกน้องทั้งสองให้ขึ้นไปที่รถแล้วขับไปด้วยความเร็ว ทิ้งไว้แต่เพียงฝุ่นที่ฟุ้งกระจาย ผู้ใหญ่บุญเลิศหัวเราะชอบใจ และเชื่อว่าผู้ชายคนนี้คงหายซ่าไปอีกนาน จึงเข้าไปกระแสถามกับบุตรสาว เกี่ยวกับผู้ชายจอมเปิ่น ว่าไงลูก ไอ้เจิดมันตื้อบ่อยๆอย่างนี้ ไม่ใจอ่อนบ้างหรือไง ทันทีที่อังคณาได้ยินชื่อบรรเจิดเท่านั้น เธอแบะปากทำหน้าสุดเซ็ง นึกถึงปากที่สั่นบิดเบี้ยว ลิ้นยืดออกแล้วหดเข้าไป จึงหาความหล่อไม่ได้เลย พ่อ อย่าพูดถึงคนนี้เลยนะอังเกียจมันยิ่งกว่ากิ้งกือจิ้งจกซะอีก คนอะไรโง่แต่อวดฉลาดทำให้หน้าแตกได้อายคนบ่อยๆ อังไม่ชอบหรอกจ้ะต่อให้ชาติหน้าตอนบ่ายๆก็อย่าได้หวังเลย เมื่อผู้ใหญ่บุญเลิศเห็นลูกแสดงอาการรังเกียจบรรเจิดจนออกหน้าออกตาอย่างนี้ เขารู้สึกสบายใจ แต่ก็อดแย่ไม่ได้ เพราะอยากรู้ให้แน่ชัดว่าลูกเกลียดเขาจริง หรือว่าแกล้งกระทำแต่โบราณท่านว่าเอาไว้ ยิ่งเกลียดอะไรก็จะได้อย่างนั้นนะ ไม่พ่อ อังเกลียดผู้ชายคนนี้ได้ยินไหมจ๊ะ หญิงสาวสะบัดหน้าพรืดแล้วเดินจากไป ผู้ใหญ่บุญเลิศหัวเราะหึ่ๆด้วยความพอใจเมื่อรู้ถึงส่วนลึกของบุตรสาวว่าไม่ได้นึกรักบรรเจิดแม้แต่น้อย แค่นี้เขาก็พอใจแล้ว คนที่จะมาเป็นลูกเขยของเขานั้นไม่จำเป็นต้องหล่อหรือรวย ขอแค่เป็นคนดี ขยันทำงาน เท่านี้ก็พอแล้ว ใกล้คืนเดือนดับเข้ามาทุกที ผู้ใหญ่บุญเลิศไม่สบายใจ เขาเกรงว่าจะเกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้นมาอีก จึงเรียกประชุมลูกบ้านในเช้าวันหนึ่ง หลังจากตีเกราะไป10 กว่าครั้ง ทุกคนที่ได้ยินก็ไม่รอช้าที่จะมารวมตัวกันอยู่ที่โรงเรือน ผู้ใหญ่มีอะไรหรือเปล่า ถึงได้ตีเกราะแต่เช้า ฉันกำลังล้างก้นให้ไอ้แดง ต้องรีบวางมันลง นี่มือยังมีกลิ่นตุๆอยู่เลยนะ ไอ้เฉยลองดมดูสิวะ ชมลูกบ้านหน้าตลกได้กล่าวขึ้นพร้อมๆกับยกมือให้เพื่อน ที่ชื่อเฉยกำลังนั่งข้างๆให้ดมทำเอาชายวัยไล่เลี่ยกันเมินหน้าหนีโดยเร็ว บัดโทไอ้ชมทะลึ่งแล้วนะเอง เรื่องอะไรจะให้ข้าดมมือเปื้อนอือเด็กล่ะ มันใช่เรื่องดีไหม ไปไปล้างให้เรียบร้อย แค่นึกข้าก็จะอาเจียนแล้วเว้ย เฉยทำหน้าแย่ๆส่งเสียงโวยวายทันที ตามด้วยเสียงหัวเราะคืนใหญ่จากลูกบ้านคนอื่นๆ และพากันมองชมเป็นตาเดียวกัน คนก่อเหตุฉีกยิ้มกว้าง แล้วลุกขึ้นโค้งคำนับไปรอบๆทำราวกับว่าเป็นบุคคลสำคัญ ผมต้องขอโทษด้วยครับ ผมแค่เย้าเล่น ใครจะสามารถทำอย่างนั้นได้ แค่คิดก็หยะแยงแล้วครับ พอได้แล้ว พวกเองนี่เล่นอย่างกับเด็กๆนะ ที่ฉันเรียกประชุมให้ทุกคนมาที่นี่ก็เรื่องเดิมๆนั่นแหละ นี่ก็ใกล้คืนเดือนดับแล้ว ต้องคอยระแวดระวัง เอาไว้ให้ดี กลัวว่าจะเกิดเรื่องไม่ชอบมาพากล พวกเราต้องเป็นหูเป็นตา หากว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้านของเรา ผู้ใหญ่บุญเลิศมีสีหน้าไม่สู้ดีนัก เมื่อพูดถึงเรื่องของคืนเดือนดับ ซึ่งเป็นที่รู้ดีของคนในหมู่บ้านว่าจะมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นนั่นเอง ถ้าหากว่ามีผู้ชายแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้าน ก็มักจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย และทิ้งเอาไว้ แต่เพียงข้าวของและสัมภาระ ไม่มีใครรู้เลยว่าในค่ำคืนอันมืดมิดเกิดอะไรขึ้นแก่ผู้ชายต่างถิ่น ตอนนี้ยังไม่เห็นใครเข้ามาในหมู่บ้านของเราเลยนะ เฉื่อยยกมือขึ้นก่อน และแสดงความคิดเห็น ชมที่นั่งข้างๆกัน พยักพเยิดหน้าตามไปด้วย แต่ก็อดหวั่นใจไม่ได้ว่าจะต้องมีใครสักคนพลัดหลงเข้ามา และสร้างความวุ่นวายให้แก่ทุกคนที่จะต้องออกไปตามหา สุดท้ายก็ไม่เจอแม้เงา ก็ดีแล้วนะ ถ้ามีคนเข้ามา เราก็จะต้องหาที่ปลอดภัยให้เขาพัก แล้วห้ามออกจากบ้านในเวลากลางคืน รวมทั้งคนที่มาอาศัยอยู่ด้วย ถ้ามันไม่เชื่อล่ะ บางทีก็ปวดหนักปวดเบา จะให้ลาดข้างบนบ้านหรือไง ชมยังคงเป็นกังวล หากว่ามีใครบางคนเผลอเข้ามาพักในบ้าน และไม่กล้าถามเรื่องการขับถ่าย หากว่าคนคนนั้นลงไปทำธุระส่วนตัว ก็หากระโถนสิวะ ถ้าเขาไม่เชื่อก็ปล่อยไป แล้วแต่บุญแต่กรรมของมันเถอะ น้ำเสียงผู้ใหญ่บ้านค่อนข้างปงๆ เมื่อนึกถึงเรื่องประหลาดที่เป็นปริศนาดำมืดให้ชวนค้นหา รวมทั้งเรื่องงูใหญ่เลื้อยผ่านให้ได้ยินบ่อยๆแต่ค้นหาต้นตอของเสียงไม่เจอผู้ใหญ่บุญเลิศจึงห้ามไม่ให้ผู้คนลงจากที่พักหลังตะวันตกดินเด็ดขาดซึ่งก็เคยมีคนอยากที่จะลองดีและอยากพิสูจน์ว่าสิ่งที่ได้ยินนั้นเป็นเสียงอะไรกันแน่และทำท่าจะก้าวลงจากบ้านแต่เห็นอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวผ่านสายตาประสานกับเสียงหมาเห่าหอนกระตุกขวัญให้หลอนโดยอัตโนมัติจนต้องเผ่นพรวดกลับบ้านแทบไม่ทันในระหว่างกำลังเตือนลูกบ้านช่วยกันสอดส่องเรื่องของคนแปลกหน้าที่จะผ่านเข้ามาในช่วงคืนเดือนดับปรากฏว่ามีลมหมุนลูกเล็กๆเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเศษใบไม้และฝุ่นถูกหอบม้วนขึ้นไปแล้วรวมตัวกันเบื้องบนจากนั้นก็หมุนติ้วๆแล้วตรงดิ่งมารวมกับกลุ่มชาวบ้านทุกคนลุกฮือด้วยความกลัวสุดขีดพ่อลมอะไรน่ะทำไมถึงพัดอย่างนั้นจ๊ะอังคณาชี้นิ้วไปยังพายุหมุนลูกเล็กๆที่หมุนวนเวียนอยู่ตรงกลางลานบ้านใกล้ๆกับโรงเรือนด้วยอาการหวาดหวาดผู้ใหญ่บ้านจับมือลูกสาวเอาไว้แน่นเหมือนปลอบขวัญไม่ให้หวาดกลัว ลมหมุนแบบนี้เขาเคยเห็นบ่อยๆและไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใดลมหมุนธรรมดาน่ะ แต่มันลูกใหญ่หน่อยแล้วก็หลบๆให้ห่างเดี๋ยวฝุ่นมันจะพัดเข้าตานั่นไงมันหายไปแล้วเอมีอะไรยาวๆล่ะนั่นเสียงผู้ใหญ่บุญเลิศแปลกใจเมื่อเห็นเส้นอะไรยาวๆ แล้วเป็นสีเทากองรวมกับเศษไม้ใบหญ้าหลังจากลมหมุนลูกนั้นได้สลายไปแล้วเฉยกำลังขาดีกว่าใครเขากระโจนไปดูแล้วก็ผงะออกมาดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจผู้ใหญ่นี่มันคราบงูนี่นาท่าทางจะตัวใหญ่เสียด้วย ฮะคราบงูทุกคนพูดพร้อมกันแล้วกระโจนเข้ามาล้อมรอบคราบงูใหญ่ที่ทอดยาวอยู่บนพื้นดินด้วยความหวาดกลัวเพราะไม่รู้ว่าเป็นงูอะไรทำไมถึงมีคราบขนาดใหญ่ชวนขนลุกได้ถึงเพียงนี้